บึงขุนทะเล เป็นบึงน้ำจืดธรรมชาติขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลมะขามเตี้ย ตำบลขุนทะเล และตำบลวัดประดู่ และด้วยความงดงามของภูมิทัศน์บึงน้ำใสที่กว้างไกลสุดตา ความอุดมสมบูรณ์ของแมกไม้รอบบริเวณ บึงขุนทะเลจึงได้ชื่อว่าเป็นปอดของเมืองสุราษฎร์ธานี และได้รับการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นสวนสาธารณะที่ประชาชนสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ และออกกำลังกายได้หลายรูปแบบ
ดิฉันชื่อนางลักษณาสุทธิรักษ์เป็นเหรัญญิกของกลุ่มประมงพื้นบ้านค่ะ กลุ่มก่อตั้งเมื่อประมาณ1 ปีผ่านมาแล้วทำโดย กลุ่มชาวบ้าน รวมตัวกัน เป็นชาวประมงที่ทำมา ในพื้นที่บึงขุนทะเล เป็นการรวมตัวของคนในกลุ่มในพื้นที่ทำการประมงเกี่ยวกับการยกยอหาปลาในนี้แต่มารวมกลุ่มกัน เป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่บึงขุนทะเลรอบๆบึง ผลิตภัณฑ์ของเราก็มีปลาแดดเดียว แล้วก็อนาคตต่อไปว่าถ้ามีผลิตภัณฑ์อื่นก็จะทำ ผลิตภัณฑ์กุ้งหวาน กุ้ง ส้ม แล้วก็กะปิของบึงขุน เป็นสิ่งไอวัตถุที่หาได้ในตามในบึงขุนทะเล
สำหรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบบริเวณบึงขุนทะเลแล้ว พวกเขาเปรียบบึงแห่งนี้เป็นขุมทรัพย์ เนื่องจากชุกชุมด้วยปลาน้ำจืด กลุ่มประมงพื้นบ้าน เพื่อการอนุรักษ์บึงขุนทะเล คำนึงถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทั้งภายในบึงและรอบบริเวณ ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนบึงขุนทะเล
การจัดตั้งกลุ่มตอนแรกที่ว่าตั้งก็คือรวมกลุ่มกันมาแล้วซึ่งก็ไม่มีที่ประชุมก็เลยจัดสร้างศาลาหลังนี้ขึ้นมาเพื่อว่าจะได้เป็นที่คุยประชุมของกลุ่มแล้วก็เป็นที่พักผ่อนของคนที่ว่า เดินไปเดินมาออกกำลังกายเลยซึ่งก็สร้างจุดชมวิวจุดเช็คอินและซึ่งก็ฟื้นฟูบัวแดงเพื่อว่าอนาคตจะได้มีบัวแดงในบึ้งเมื่อเพราะอดีตน่ะมันมีบัวแดงที่ว่า เต็มพื้นที่ของบึงขุนทะเลซึ่งว่าจะ อนุรักษ์ฟื้นฟูขึ้นมาช่วยกันปลูกดอกไม้ต้นไม้ต้นเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มก็คือต้นบานบุรีที่วัดถึงจุดชมลิงประมาณ2 โล 2 กิโลเมตรอนาคตว่าจะล่องแพ ล่องเรือไป ดูชมดูลิงไปเที่ยวดูอาหารปลาตามวัด เป็นศูนย์เรียนรู้ของราชภัฏรวมว่าเด็กไอ ของราชภัฏได้มาเป็นเรียนรู้และก็ ทำให้ สะอาดเพื่อคนออกกำลังกายที่มาวิ่งมาออกกำลังกายได้จะได้ปลอดภัยซึ่งคนในกลุ่มตรงนี้ก็ได้มาพักผ่อนแวะชม
จากการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลของกลุ่มประมงพื้นบ้านเพื่อการอนุรักษ์บึงขุนทะเล ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่า กลุ่มต้องการพัฒนายกระดับด้านบรรจุภัณฑ์และฉลากสินค้า เพื่อให้มีความทันสมัย สวยงาม สามารถรักษาคุณภาพของสินค้าได้ และการขยายช่องทางการจำหน่าย โดยโครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อการสร้างกระบวนการทำงานในรูปแบบภาคีเครือข่ายชุมชนจะได้ดำเนินการต่อไป